สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมาพบกันอีกแล้วค่ะกับช่อง BannSaendeeGarden นะคะ วันนี้เราไปเอาต้น มะเขือเทศนะคะ มาจากสวนพอดีว่าเราปลูกต้นมะเขือเทศทางนู้นแต่เราก็กำลังย้ายผักที่อยู่สวนเก่าฝั่งทางนู้นนะคะ มาปลูกใหม่ที่ตรงสวนตรงนี้เอามาใส่กระถางนะคะเมื่อคืนฝนตกอีกแล้วค่ะ ฝนตกชุ่มชื่นเลย เราเตรียมตัวนี้มาใส่เพื่อปลูกมะเขือเทศนะคะเป็นมะเขือเทศลูกท้อต้นเขาใหญ่แล้วค่ะบางต้นก็คือมีลูกแล้วเรียบร้อยนะคะเราก็เลยย้ายมาทั้งดินเลยนะคะ เริ่มแรกเราก็จะใส่เป็นหญ้าเน่านะคะไปก่อนเพื่อรองพื้นก้นกระถางให้เขาค่ะ หญ้าเน่าแล้วก็ต้องผสมกับ ดินแล้วก็แกลบ
เสียงนกหวีด <laughs> ดังหนวกหูมากค่ะทุกคนนกอะไรไม่รู้ร้องเหมือนเสียงนกหวีดจ้า
ผสมดินกับแกลบ ปลูกง่ายๆเลยจ้า เติมดินให้เขา ดินที่สวนเราจะเป็นดินโปร่งนะคะทุกคนจะเป็นขี้เถ้าเตาเผาถ่านซะส่วนใหญ่แล้วก็มีเศษถ่านเล็กถ่านน้อยนะคะ รวมอยู่ด้วยแล้วก็ใส่แกลบเท่านั้นเลยค่ะ ไม่มีมูลสัตว์ตอนนี้นะคะ เราจะใช้เป็นน้ำจากมูลกบนะคะมารดดินตอนที่ว่าเราล้างบ่อกบก็จะมีมูลกบ แล้วก็อาหารกบที่หลุดติดกลับมากับน้ำมูลกบด้วยนะคะเราก็จะมารดดินเป็นปุ๋ยดีนักแลนะคะทุกคน ใส่ไม่สะดวก <laughs> นี่เลย เอามาคลุกเคล้าในนี้ก็ได้ นี่เลย ง่ายๆเลยจ้า ก็จะใส่ดินให้เขาแล้วก็ แกลบ ให้ดินโปร่งหน่อย เราใช้ตะกร้าเพราะว่าเขาต้องการดินเยอะ เขาต้นใหญ่แล้วนะคะ เดี๋ยวเอาออกก่อนนะ เอาออกกันนะแล้วตักใส่ทีเดียวนะ ดินเก่าดินเขาไม่ดีนะคะ ต้องสร้างดินใหม่ให้เขา จะรอดหรือเปล่าเนาะ ดินไม่มี ลองดูว่าน้องจะรอดไหมนะแต่เราก็ต้องการย้ายน้องมาทั้งหมดเพราะว่าตรงนั้นไม่มีดินแล้ว
น้องหมาก็จักอะไรนะคะ ทั้งเห่ากันเองทั้งติดสัดก็ไม่รู้นะคะ ทุกคนมันหลากหลาย ช่วงนี้เป็นฤดูของน้องหมาจ้า
ปกติก็ปลูกมะเขือเทศต้นเล็กๆกันนะคะ ตอนนี้เราย้ายมาเพราะว่าน้องไม่มีดินนะ แต่เราก็จะลองดูว่าน้องจะอยู่ได้ไหม จะโตให้เราไหม พริกที่ปลูกเมื่อวานได้ฝนเมื่อคืนก็โอเคนะคะนี่ เลยต้นตั้งชูดี ใส่หญ้าเน่าเพื่อ ปิด ให้ชั้นหน้าดินเขาไม่แห้งเกินไปแล้วก็ช่วยยึดต้นไม้ด้วยนะคะต้นผักเราด้วย ยกขึ้นพื้นหมดเพราะว่าหอยทากกวนเยอะนะคะ อย่างน้อยเราเห็นเราก็เก็บออกได้เลยสะดวก วางไว้กับดินไม่ได้เลยนะคะ หอยทากเยอะมาก ดูแลง่ายด้วย เดี๋ยวดูก่อนว่าเราอาจจะไปยกมาจากสวนนู่นเลยนะคะ จะไปทำ ปลูกเขาจากสวนนู้นแล้วยกมาทั้งต้นเลย เพราะว่าดินเขาไม่มีเนาะค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาที่แปลงมะเขือเทศที่สวนเดิมนะคะ มาย้ายมะเขือเทศจากตรงนี้ไปใส่แปลงนู้นค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาโตเป็นต้นใหญ่แล้วนะคะ แต่ว่าเขาไม่มีดิน ดินเขาไม่มีแล้วเราต้องมาย้ายเขาออก ไม่งั้นเขาก็จะไม่โตให้เราอยู่ดีนะ เราก็จะมาตัก ออกไป เสียดายย้ายตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะ ตอนนั้นเราก็ยังไม่มี ตอนนั้นเรายังไม่ได้ทำสวน ตรงนี้นะคะ เสียดายย้ายตั้งแต่ต้นเล็กๆ จะรอดไหมล่ะตอนนี้ ดินไม่มีเลย ไม่รู้น้องจะรอดให้หรือเปล่า มีลูกกันหมดแล้วด้วย ต้องลองดูนะคะ ว่าจะรอดไหม ดินเก่าก็ไม่มีเพิ่มเลยอะ รอดยาก รอดยาก เอาดินเก่าตุ้มรากไว้หน่อยนะคะ ตุ้มรากก่อน ใช้ดินเก่าตุ้มรากห่อรากไว้ก่อนนะ
เวลาอีกนิดเดียว เสร็จเรียบร้อยหนึ่งต้นเดี๋ยวจะไปคุมฟางค่ะ นี่ ก็จะน้ำหนักเบาไม่น้ำหนักหนัก ไม่หนักนะนี่ จะไปคุมฟางคุมหญ้าแห้งแล้วก็เอาไปตั้งนู้นนะคะ วันนี้ได้2ต้นนะคะ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้น้องจะยังอยู่กับเราไหมนะ แต่ได้ย้ายตั้งแต่ต้น น้อยๆนะทุกคน ต้องดูลองดูค่ะ ใส่หญ้าเน่า
หวังว่าน้องจะอยู่กับเราได้นะ ถ้าไม่ได้ก็ต้องปลูกใหม่นะคะ ทุกคนตั้งแต่เล็กเนาะ
แต่ถ้ารอดก็คือเราจะต้องย้ายออกมาให้หมดทั้งสวนก็ได้หลายสิบต้นอยู่นะคะ มีติดลูกแล้วเท่ากำปั้นเลยทุกคน ก็จะย้ายมาทั้งลูกอย่างนั้นแหละ ต้องรอดู2ต้นนี้นำร่องก่อนนะคะ ถ้ารอดก็คือย้ายหมดเลยค่ะ
โอเคค่ะทุกคนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ รอดูน้องค่ะว่าจะรอดกับเราไหมนะคะ ในคลิปนี้ โอเค ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ
เราก็จะตากแดดไว้ทั้งวันแบบนี้เลยนะคะ รอดก็คือรอดเลยจ้า